ความหมายของเสียงอาซาน คือการเรียกร้องให้ผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามนมัสพระเจ้าพร้อมๆกัน เป็นคำประกาศอันยิ่งใหญ่ ที่เปรียบได้กับเสียงแห่งสรวงสวรรค์ ดังนั้น เมื่อชาวมุสลิมได้ยินเสียงอาซานแล้ว จึงต้องเงียบสงบเพื่อน้อมรับ เดิมมัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลาแห่งนี้ มีชื่อเรียกเป็นภาษาอาหรับว่า มัสยิดเราฎอตุลญันนะห์ ซึ่งมีความหมายว่าสวนสวรรค์ ตั้งอยู่ที่ชุมชนมุสลิมสัมพันธ์บ้านตลาดเก่า ถนนสีโรรส อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มัสยิดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงจากชาวมุสลิมในพื้นที่ รวมถึงในจังหวัดยะลา โดยได้มีการอุทิศที่ดิน และบริจาคเงินในการก่อสร้างและปรับปรุงมัสยิด ทางรัฐบาลเองก็ได้มีการร่วมอุดหนุนเงินในการก่อสร้างเช่นกัน แต่ด้วยเหตุที่มัสยิดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของประชาชนชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองในเขตเทศบาลนครยะลา มีแขกเมืองไปมาอยู่เสมอ ประกอบด้วยตัวอาคารคับแคบและชำรุดทรุดโทรมมาก ประกอบกับรัฐบาลได้มีนโยบายที่จะสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสตูล กรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการ จึงมีดำริที่จะสร้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลาขึ้น โดยทำการรื้อมัสยิดหลังเก่า และก่อสร้างขึ้นใหม่บนที่ดินเดิม สภาพทั่วไปของมัสยิดแห่งนี้ ตั้งอยู่กลางชุมชนชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ทุกๆวันจะมีอิสลามิกชนมาร่วมประกอบพิธีศาสนกิจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในวันศุกร์และวันสำคัญทางศาสนา เพราะจังหวัดยะลาเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการ การศึกษา และสถาบันศาสนาที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนัก ฉะนั้นผู้ที่มาประกอบศาสนกิจ นอกจากจะเป็นพ่อค้าประชาชนแล้ว ยังมีนักศึกษา ข้าราชการ และตำรวจอีกด้วย มัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลา ในปัจจุบัน มีนายหะยีนิมิง นิมูดอ เป็นโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิด
ก็คือเมื่อก่อนนี้ไม่ได้อาซานนะแต่ก่อนนบีเมื่อก่อนมันตี กระดุนี่ตีกระดุตีอะไรนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็ปรับปรุงเขาอัลลอฮ์ มีปีไม่ก็อยากแต่วิธี เรียก คนมาละหมาดนี้ต้องอาซานใช่ไหม
Nak panggil orang. Ha.
อาซานนี่ก็คือ seru
So.
ajak คนมาละหมาด Panggil orang mari ละหมาดแต่ว่าฟาดิละคนละหมาดนี่คนอาซานนี่โอ้ยมากที่สุด นะอาซานเราอาซานนี่เสียงของเรานี่ไปถึงที่ไหนก็อัลลอฮ์ ampun dosa kita sebanyak tu lah. และก็ที่makhluk Allah ni นะฟัง อาซานของเรานั้นขอดอ เหมือน gapo pokok kayu kaya benatang gapo ya dengar tu Allah ya minta we kita tu orang azan ni boleh rahmat nikmat. Sebab tu
Soro dia dah panggil orang mari.
seorang azan tu. Dah lepas tu pahala orang azan pula sekali lagi, pahala sebanyak ya, sebanyak orang semaya sebanyak tu dia boleh. วิธีอาซานนะ itu apa ni orang kelebihan boleh orang-orang azan. Sebab tu azan ni ก็คือเรียกให้เรา
Memang
มาละหมาด คนฟังเหมือนกัน ฟังแล้ว ต้องเงียบ
Ha.
แน่อย่าพูด
Jawab bepo.
อย่าว่าแบกapaเพราะว่าเราจะเอาบุญเหมือนคนอาซานนี่ต้องเงียบต้องอย่าว่า เหมือนเราอาซานเหมือนกัน
Pahalo.
Pahalaนะ
Kau balik.
เฉพาะเราอยู่ในตลาดเก่านี้ไปอยู่ที่ไหนฟังอาซาน
Ha.
นะ menanda katanya ที่นั่นก็คือการ ปรับปรุงมนุษย์ มีความรู้เรื่องศาสนาแล้ว นะศาสนาแล้ว Paham begitu juga ในตลาด dalam masjid กลางเองนี้เขามาละหมาดเยอะประมาณเดี๋ยวนี้ละหมาดwaktuนี้ เป็น200 300 400ไม่เหมือนก่อนเหมือนก่อนนี้ แน่
Tenang.
ประมาณไม่ถึง 100อ่ะ
Tak nampak ah, tak nampak.
ไม่เห็นอ่ะ
Bang lah.
แล้วนี้
Ha.
ความรู้เรื่องศาสนาก็เยอะกว่าอัลลอฮ์ใช่เดี๋ยวนี้ปรับปรุงorang pergi siapa 300 semaya esok. Sebab tu masjid ni orang panggil pusat yang terbesar. Nah, sebab tu masjid ni dia orang panggil tempat mulia. Tidak adalah dalam dunia semulia-mulia tempat adalah masjid. Sebab tu masjid ni bukan kedai, bukan จังหวัด bukan อำเภอ ไม่ใช่ Masjid ni kena jaga kehormatan,
เป็นศูนย์กลาง
jaga kebersihan. Sebab pun masjid tu orang mari cemar tak boleh, orang mari janabah tak boleh, orang mari kotor tak boleh, orang masuk mari tak semaya pun jadi makruh. Nah, sebab tu nak kecek huduh-huduh pun tak boleh dalam masjid.
เสียงอาซานแห่งเราฎอตุลญันนะห์ นำพาพวกเราทั้งสามคนค้นหาต้นเสียง กุญแจดอกสำคัญที่ใช้ไขบานประตูแห่งประวัติศาสตร์ พวกเราทั้งสามคนพร้อมจักรยานสีเขียว ได้บรรทุกความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อนำทุกคนสู่เส้นทางที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวที่รอการค้นหา พร้อมสัมผัสกับบรรยากาศมนต์เสน่ห์แห่งความศรัทธา และองค์ประกอบทุกอณูของเราฎอตุลญันนะห์ สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออกกลาง หลอมรวมเป็นหนึ่งชิ้นงานอันโอ่อ่า ทุกๆตารางนิ้วของพื้นที่ เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงด้วยอารมณ์ของความสงบนิ่ง ผนังโดยรอบของมัสยิดล้วนแล้วจะเป็นสีอิฐตัดเด่นกับสีขาวบริสุทธิ์ของหินอ่อน สร้างความรู้สึกให้ถึงแก่นของสัจธรรม โดม คือเอกลักษณ์อันโดดเด่นของทุกๆมัสยิด แต่โดมของที่นี่แตกต่างกับโดมอื่นๆที่ได้พบเห็น สีเขียวเข้มของโดม ซึ่งเป็นสีโปรดของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตัดกับขอบฟ้าตั้งตระหง่าน ลักษณะรูปทรงจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่า เป็นรูปทรงดอกบัวแย้มตรงปลายดอก แสงตะวันส่องตกกระทบก่อเกิดประกายตรงปลายโดม ยลโฉมความงามกับแสงประกายจากดวงอาทิตย์ อาณาบริเวณรอบข้างของเราฎอตุลญันนะห์ ประดับประดาด้วยต้นไม้อันมีประวัติศาสตร์ ผสมผสานความมีชีวิตชีวา ดังนั้น อินทผลัมจึงถูกเลือกให้เป็นต้นไม้ในรัศมีของมัสยิด เพราะเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้แห่งสรวงสวรรค์ และซึมซับความซาบซึ้งของน้ำพระทัยที่ได้พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช น้ำพระทัยของพระองค์ได้หล่อเลี้ยงต้นไม้ให้ชูชันเกิดร่มเงาและชโลมจิตใจของชาวยะลา ตึกโปร่งสูงระฟ้า แยกออกจากตัวอาคาร เป็นดั่งหอคอยกระจายเสียงอาซานเพื่อเชิญชวนชาวมุสลิมทุกๆคน สู่การนมาซต่อเอกองค์อัลลอฮ์ ดังก้องกังวาน เสียงอาซานอันไพเราะท่วงทำนองการเอื้อนเอ่ยที่มีมาแต่อดีต ดึงดูดความศรัทธาของชาวมุสลิม สู่จุดรวมอันเป็นหนึ่งเดียว 190 คือขั้นบันไดจากฐานหอคอยกระจายเสียง สู่ปลายยอด ความสูงชันนำพาสู่ความท้าทายในการพิชิต และมากกว่าความรู้สึกในการพิชิตหอไอเฟลหลายพันเท่าเสียด้วยซ้ำ เสียงหอบของผู้ที่เดินขึ้นไปจากเบื้องล่างมาสู่เบื้องบน ความเหนื่อยความเมื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือบรรยากาศโดยรอบของอำเภอเมืองจังหวัดยะลาทั้งหมด ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขา ตึกรางบ้านช่องโดยรอบของมัสยิด สูงพอที่ทำให้เสียงอาซานเข้าสู่ซอกตรอกหลืบได้อย่างทั่วถึง มัสยิดเราฎอตุลญันนะห์กับความสัมพันธ์สู่วิถีชีวิตในด้านต่างๆ ได้แก่ การปฏิบัติธรรม เศรษฐกิจ การเมือง กีฬา ความสามัคคี การเคารพซึ่งกันและกัน การเผยแผ่ศาสนา การศึกษา และสังคม เช่น กิจกรรมการสอนอัลกุรอาน การพบปะผู้นำทั้งในประเทศและต่างประเทศ
Tabu berbunyi gemparkan alam sunyi,
การละศีลอดร่วมกันในเดือนรอมฎอน
berkumandang
การจ่ายซากัตฟิตเราะห์
suara azan
กิจกรรมการช่วยเหลือเด็กกำพร้าผู้ยากไร้
menggayu memecah sepi
กิจกรรมการทำกุรบาน
selang-seli sahutan ayam.
กิจกรรมตรุษรายอปีใหม่อิสลาม
Tabu berbunyi gemparkan alam
ทั้งยังมีรถบริการประชาชนในพื้นที่ และยังมีศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน มีการรับบริจาค และบอร์ดประชาสัมพันธ์ให้ความรู้พร้อมกระจายข่าวสาร มีสถานที่ฝังศพหรือกูโบร์ และการบำเพ็ญประโยชน์ของเยาวชน
Dipejam lagi, hatinya penuh benci.
ได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับภาพพิธีกรรมและกิจกรรมต่างๆ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าหลายๆ คนต้องไปชมกันต่อแล้วล่ะค่ะ เพราะดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสู่กิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง ที่เป็นสีสันของมัสยิดรอตุลญันนะห์แห่งนี้ แก่นแท้หลักไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่ตลาดนัดเท่านั้นนะคะ เพราะดิฉันกำลังจะหมายถึงการบรรยายธรรมที่เป็นหัวใจหลักของตลาดนัดแห่งนี้ค่ะ จะคึกคักและมีอะไรน่าสนใจในตลาดนัดวันอาทิตย์ที่มีมามากกว่า 25 ปี ไปชมกันเลยค่ะ
ถ่าย ถั่วถ่ายถั่ว มาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของตลาดนัด มัสยิดนะคะวันอาทิตย์ของเรามีขายเยอะแยะเลยค่ะทางนี้ก็เป็นหนังสือกิตับนะคะ นี่ตามต่อเลยค่ะตามต่อ เดี๋ยวเราไปลองของกันในตลาดนะคะ ลองของกันนะลองของ ก็ถั่วไง ก็ใช่ไงถั่ว ก็ลองของไงลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า อร่อยน่าดูเลยอร่อยอร่อย
ของฟรีไม่ได้อร่อย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ส่วนหนึ่งของสินค้าที่เอามาขายเท่านั้นมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงของเรานะคะมองลงไปเลยค่ะ ดูข้างล่างนะคะเหมือนตลาดน้ำไหมคะแต่มันไม่มีน้ำอะค่ะ มันมีแต่ร่มแต่สวยนะคะบรรยากาศภาพมุมสูง
เห็นไหมคะผักสดๆตรงนั้นก็จะเป็นมัสยิดแล้วก็มี
ภาพสด
คนเฒ่าคนแก่นะคะ มาเรียนหนังสือกัน มาฟังเทศน์กัน
เราสังเกตว่าจะมีการแบ่งนะคะ มีผ้าม่านสีเขียวแบ่งชายหญิงชัดเจนนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งผู้ชาย ฝั่งอีกฝั่งนึงจะเป็นฝั่งผู้หญิง เราจะเรียนแบบไม่ปนกัน แล้วก็ ทุกคนจะได้ยินพร้อมเพรียงกันค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้เท่าๆกันค่ะ
และบรรยากาศแบบนี้ก็จะมีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ เพราะว่า ตลาดแห่งนี้จะเรียกว่านัดวันอาทิตย์นะคะ หรือว่านัดมัสยิด
นั่นมัสยิดวันอาทิตย์
ที่ตามภาษามาลายูท้องถิ่นแล้วก็นัสเจค่ะ
สังเกตว่าประชาชนที่จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันที่จะเยอะมากๆ จะมาทุกทั่วทุกสารทิศนะคะ แล้วเขาจะมีความตั้งใจมากๆ ถึงจะร้อนจะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็จะมาค่ะ
จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์นะคะ มีคนที่มาจากไกลๆนะคะ สงขลาหาดใหญ่เขาก็ ยังมามีความพยายามมาถึงณจุดนี้ ก็คือ ไม่ว่าจะใกล้ไกลขนาดไหน แต่เขาต้องการความรู้เขาก็มีความพยายามที่จะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยว่า อายุของเรานี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพได้เลยค่ะ
แสงแดดและอากาศที่ร้อนอบอ้าวในวันอาทิตย์ ไม่ใช่อุปสรรคของผู้มาฟังธรรม ทุกคนมาด้วยแรงศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในหัวใจ In the name of Allah จากจุดเริ่มต้นสู่ปลายบันได พวกเราทั้งสามคนคือตัวแทนของชาวยะลาและชาวตลาดเก่าทุกๆคน เสนอแง่มุมของประวัติศาสตร์ต่อความศรัทธาของชาวมุสลิม วิถีชีวิตที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ ความสัมพันธ์ของผู้คนเชื่อมต่อติดความศรัทธาโดยไร้ซึ่งเครื่องพันธนาการใดๆ จิตวิญญาณของความตั้งมั่นมิอาจเปลี่ยนแปลงความเชื่อ วิถีชีวิต และการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน ตราบใดที่ดวงใจทุกดวงยังฝังรากเหง้า ตราบนั้นก็ยังคงมีความศรัทธา วิถีชีวิตชาวตลาดเก่า และเราฎอตุลญันนะห์ตลอดไป
Bring the light to the entire world. You bring the hope into human life. Your face is bright like the shining moon, lighting up darkness Of the night, we are here, we think of you, O Muhammad Rasulullah.